สวัสดีครับวันนี้เราก็มาสรุปเหรียญพาราลิมปิกกันต่อนะครับผม 2024 ที่ปารีสฝรั่งเศสครับประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 อัปเดตเวลา 03:09 น.ตามเวลาประเทศไทยครับและข้อมูลก็อ้างอิงจากเว็บไซต์ olympic.com เช่นเคย อันดับหนึ่งก็ยังเป็นจีนอยู่นะครับผมมี 20 เหรียญทอง 15 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดงครับอันดับ 2 สหราชอาณาจักร 11 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง อันดับ 3 บราซิล 8 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 12 เหรียญทองแดง อันดับ 4 เนเธอร์แลนด์ 6 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับ 5 สหรัฐอเมริกา 5 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับ 6 ออสเตรเลีย 5 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับ 7 อุซเบกิสถาน 5 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับ 8 เจ้าภาพฝรั่งเศส 3 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับ 9 ตุรกี 3 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับ 10 อิตาลี 3 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับ 11 โคลอมเบีย 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับ 12 สเปน 3 เหรียญทอง 8 เหรียญทองแดง อันดับ 13 ญี่ปุ่น 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับ 14 เกาหลีใต้ 2 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับ 15 ตุนิเซีย 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน อันดับ 16 โปแลนด์ 2 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับ 17 อิสราเอล 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับ 18 สิงคโปร์ 2 เหรียญทอง ได้เพิ่มมาจากกรรเชียง 50 เมตรหญิง ประเภท S2 เป็นคนเดิมครับ ยิปพินซิลได้เหรียญไป และอันดับ 18 ประเทศที่ 2 เป็นสโลวาเกีย 2 เหรียญทอง และจากอันดับที่ 18 กระโดดมาอันดับที่ 20 เป็นยูเครน 1 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง อันดับที่ 21 อิหร่าน 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 22 อินเดีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 23 เดนมาร์ก 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 23 มาอันดับที่ 24 มี 3 ประเทศ 1 อาเซอร์ไบจาน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 24 ประเทศที่ 2 เป็นเช็กเกีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 24 ประเทศที่ 3 เป็นสวิตเซอร์แลนด์ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับ 24 ก็ต่ออันดับที่ 27 มี 2 ประเทศ 1 เบลเยียม 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน อันดับ 27 ประเทศที่ 2 เป็นมองโกเลีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และจากอันดับที่ 27 ก็ต่ออันดับที่ 29 ครับ เป็นอาร์เจนตินา 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง ต่อเลยอันดับที่ 30 แอลจีเรีย 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง และจากอันดับที่ 30 กระโดดมาอันดับที่ 31 มี 6 ประเทศ 1 บัลแกเรีย 1 เหรียญทอง อันดับที่ 31 ประเทศที่ 2 เอธิโอเปีย 1 เหรียญทอง อันดับที่ 31 ประเทศที่ 3 เป็นฮังการี 1 เหรียญทอง อันดับที่ 31 ประเทศที่ 4 เป็นนามีเบีย 1 เหรียญทอง อันดับที่ 31 ประเทศที่ 5 เป็นเปรู 1 เหรียญทอง และอันดับที่ 31 ประเทศที่ 6 เป็นสโลเวเนีย 1 เหรียญทอง และจากอันดับที่ 31 กระโดดมาอันดับที่ 37 เป็นเม็กซิโก 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง ต่อเลยอันดับที่ 38 เป็นแคนาดา 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับที่ 39 เยอรมัน 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 40 กรีซ 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 41 โมร็อกโก 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 42 ไชนีสไทเปหรือไต้หวัน 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง และจากอันดับที่ 42 กระโดดมาอันดับที่ 43 มี 8 ประเทศ 1 ไซปรัส 1 เหรียญเงิน อันดับ 43 ประเทศที่ 2 เป็นฮ่องกง 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 43 ประเทศที่ 3 เป็นอินโดนีเซีย 1 เหรียญเงิน ได้จากพารากีฬาชาย 100 เมตร ประเภทที่ 37 เป็นของซับโตโยโกปูโนโมครับ และอันดับที่ 43 ประเทศที่ 4 เป็นไอร์แลนด์ 1 เหรียญเงิน อันดับ 43 ประเทศที่ 5 เป็นคาซัคสถาน 1 เหรียญเงิน อันดับ 43 ประเทศที่ 6 เป็นนิวซีแลนด์ 1 เหรียญเงิน อันดับ 43 ประเทศที่ 7 เป็นเซอร์เบีย 1 เหรียญเงิน อันดับ 43 ประเทศที่ 8 เป็นเวเนซุเอลา 1 เหรียญเงิน และจากอันดับที่ 43 มากระโดดอันดับที่ 51 เป็นไทยแลนด์ ได้เพิ่มอีก 2 เหรียญทองแดงจากเทเบิลเทนนิสทั้ง 2 รายการ อันแรกเป็นเทเบิลเทนนิสชายคู่ ประเภท MD8 เป็นทางวันชัยชัยวุฒิและยุทธจักรกลิ่นบานชื่นครับ และอีกคู่หนึ่งก็เป็นประเภทหญิงคู่เหมือนกันประเภท MD5 เป็นทางดารารัตน์อาสายุทธและชิลชิตพยัคฆ์บุตรวันศิรินาครับที่ได้เหรียญทองแดงไป จากอันดับที่ 51 ก็ต่อที่ 52 ครับเป็นชิลี 2 เหรียญทองแดง จากอันดับที่ 52 ก็กระโดดมาอันดับที่ 53 ครับมี 6 ประเทศ 1 ออสเตรีย 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 53 ประเทศที่ 2 เป็นจอร์เจีย 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 53 ประเทศที่ 3 เป็นคูเวต 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 53 ประเทศที่ 4 เป็นเนปาล 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 53 ประเทศที่ 5 เป็นนอร์เวย์ 1 เหรียญทองแดง และอันดับที่ 53 ประเทศที่ 6 เป็นทีมผู้ลี้ภัยโอลิมปิกได้ 1 เหรียญทองแดง และการแข่งขันในวันนี้ทางทีมชาติไทยก็ยังได้ลุ้นเหรียญอยู่นะครับผมก็มาดูว่าวันพรุ่งนี้จะมีเพิ่มมาไหมนะครับ และคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ